ช็อต ช่างชุดนี้มันจะเป็นไฟทุกคนไงแล้วมันจะอยู่ประจำจุดที่มันได้นั่นพอดีไงพอไฟช็อตมันก็ตัดเบรกเกอร์ลงเท่านั้นอ่ะ แต่ช่วงที่ชาไง เนี่ยนี่ไงที่ช่วยชีวิตจริงๆคือเส้นนี้ เป็นที่ล็อก มันใส่แล้วมันจะ
บนหัวนะครับทีนี้เขาอยู่ตรงไหล่
ครับ อยู่ตรงไหน
ทีนี้ผมลงมาไม่ทันผมก็เอิญคนอยู่ใกล้ๆเขา มาจับไว้ครับ
แล้วตอนนี้รู้สึกเป็นไงฮะเขามีสติอยู่ไหม
ตอนนั้นเขาไม่มีสติครับ
แต่ก็คว้าเราไว้
ครับ
เหมือนว่าคว้าเรากลัวเผื่อกลัวตกอะไรเงี้ยนะ
ครับครับ
แล้วเราไงฮะตอนนั้น
ผมก็รีบลงมาช่วยครับ
เราไปช่วยเขา
ครับ
ตอนนั้นสภาพของเขาเป็นยังไงฮะเขา
สภาพเขา
แขวนอยู่แล้วว่าอะไรอยู่
แขวนอยู่ครับ
แขวนอยู่กับไอ้เบลตรงเนี้ยนะ
ไม่นะครับแบบว่า ไฟดูดติดกับสลิง
ติดเลย
พอถ้าไฟไม่ดูดติดนะเขาก็ล่วงมาครับ
อ๋อมันไฟ220แล้วไง ไฟนี้ไม่ทำอะไรฮะ
เขาเอาของขึ้นไปทำข้างบนครับ
อ๋อเอาชักลอกขึ้นไปเนี่ยนะอ๋อแล้วมันไฟมันรั่ว
ไฟมันรั่วด้านล่างทีนี้วิ่งตามสลิงขึ้นไปครับ
โอ้ จบโอเค
ไอ้สลิงไอ้มอเตอร์ไฟมันรั่ว
อ๋อ
ขณะที่กำลังเอาอุปกรณ์ขึ้นไปทำงาน ก็เลย ดัดเสียงพระเข้าเหล็กขึ้นเสียงพระอยู่
อ๋อ ไฟก็เลยดูดเอา ตอนนี้อาการเบื้องต้นเป็นไงบ้างครับ
ก็น่าจะไม่มีปัญหารู้สึกตัวตลอด
รู้สึกตัวดีนะฮะ
ใช่ เพราะว่าคนเป็นไฟที่คุมวินอยู่ข้างล่างอ่ะเป็นไฟอยู่ก็เลยตัดเบรกเกอร์ลงทัน
อ๋อ ตัดไฟจะทัน ครับ
ก็เลยไฟความแรงเลยน้อยลง